สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับช่อง APP SKYACTIV นะครับ ตอนนี้นะครับแอปอยู่ที่มหกรรมยานยนต์เหมือนเดิมนะครับ เจอกันทุกๆปีเลยนะครับ ก็วันนี้อยู่กันที่งาน Motor Show ปี 2024 นะครับก็ซึ่งเราจะจัดนะครับในวันที่ 27 มีนาคมนะครับจนไปถึงวันที่ 7 เมษายนปี 2024 นะครับก็เป็น Motor Show ครั้งที่ 45 นะครับที่ Impact เมืองทองธานีนะครับแล้วก็พบกับแอปเช่นเดิมนะครับ วันนี้เราถือว่าเป็นวันที่พิเศษนะครับได้มาก่อนใครเลยนะครับ ซึ่งเป็นวันรอบของ VIP แล้วก็รอบสื่อนะครับแอปจะพาทุกท่านนะครับ ไปชมบูธรถยนต์ Mazda ของเรานะครับ แล้วก็บอกเลยว่าปีนี้นะครับ Mazda นะครับก็เปิดตัวรถยนต์หลายรุ่นเลยนะครับ ใครที่สนใจนะครับ อยากจะเข้ามาชมบูธรถ Mazda แล้ว เผลอเกิดอยู่ต่างจังหวัดหรือมาไม่ได้นะครับ ก็ชมคลิปนี้กันก่อนได้เลยนะครับ ซึ่ง Mazda นะครับก็ปีนี้นะครับได้ข่าวมาเลยครับว่าจะเปิดตัวเจ้า New BT50 นะครับเป็นรถกระบะของเรานะครับ แล้วก็จะมีเปิดราคารถของ Mazda 6 ด้วยนะครับ แล้วก็รถไฟฟ้านะครับ 100% ของ Mazda นะครับ ก็จะมีมาโชว์ในงานนี้เหมือนเช่นเดิมนะครับ ก็คือเจ้ารุ่น MX 30 นะครับ เดี๋ยวแอปจะพาเข้าไปชมบรรยากาศในงานนะครับ ว่าวันเปิดตัวรถ รุ่นใหม่ๆของ Mazda นะครับ มีเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปติดตามชมกันนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมแอปพาทุกท่านเข้ามาสู่ในบูธรถยนต์ของ Mazda กันแล้วนะครับ ที่งานมอเตอร์โชว์นะครับ ครั้งที่ 45 นะครับที่เมืองทองธานีนี่เองนะครับ อย่าลืมนะครับ งานจัดวันที่ 27 มีนาคม จนไปถึงวันที่ 7 เมษายนนะครับปี 2024 นะครับ ลูกค้านะครับสนใจนะครับ อย่าลืมเข้ามาชมรถ Mazda กันได้นะครับ เอาล่ะตอนนี้เราอยู่กันในบรรยากาศที่รถยังไม่เปิดตัวเลยนะครับ ซึ่งอยู่ข้างหลังของเรานะครับยังเป็นผ้าคลุมอยู่นะครับ ซึ่งตอนนี้เวลาอยู่ที่ประมาณเที่ยงกว่าๆนะครับ เราจะรอเขาเปิดตัวนะครับในช่วงบ่ายๆนะครับ ก็เดี๋ยวชมภาพบรรยากาศกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยววันนี้นะครับแอปก็จะพาทุกท่านนะครับ ไปเดินชมนะครับ บรรยากาศรอบๆก่อนใครเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น BT50 นะครับที่เปิดตัวมาใหม่นะครับผมแล้วก็ Mazda 6 นะครับ อย่างที่เคยทำคลิปรีวิวกันไปในรอบที่แล้ว ก็มีมาโชว์ แล้วก็ให้ทุกท่านได้สัมผัสเข้าไปชมกันด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีนี่เลยเจ้า MX5 นะครับ เป็นรถยนต์ที่ ทุกคนนะครับชอบกันมากที่สุดของ Mazda แล้วเดี๋ยวก็จะพาไปชมกันด้วยนะครับ โอเคครับ ยังไงเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศรอบๆกันนะครับ แล้วก็ไปดูเดินทัวร์กันนะครับว่ารถของเรา Mazda ที่บูธ Motor Show ปีนี้นะครับ มีอะไรน่าสนใจกันครับ โอเค ระหว่างที่เรารอรถเปิดตัวนะครับ ลูกค้าแอปก็จะพานะครับ ลูกค้าไปเดินชมนะครับ ทัวร์รอบๆเลยนะครับ ว่ารถ Mazda ของเรามีรุ่นอะไรมาโชว์บ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยอยากจะบอกลูกค้านะครับ ทั้งที่ในเพจ Mazda เกษตรนวมินทร์ขายรถยนต์ออนไลน์นะครับ ซึ่งเป็นเพจของเราแล้วก็ตัวแอปเองนะครับ ลูกค้ารถ Mazda 2 ตอนนี้ ราคาคุ้มมากๆนะครับ แล้วก็ราคาเนี่ยจับต้องได้เริ่มต้นอยู่ที่ 599,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็โปรโมชั่นของเรานะครับ บอกเลยส่วนลดดีจริงๆนะครับ แล้วก็พร้อมของแถมประกันชั้น1นะครับ แล้วก็ในเรื่องของการดูแลบำรุงรักษาเนี่ยเรามาให้เลยนะครับ แบบเต็มๆเลยนะครับ อย่าลืมลูกค้านะครับสนใจ Mazda 2 เนี่ยเราเน้นเลยว่าตอนนี้ออกรถ Mazda 2 คุ้มจริงๆนะครับ ยังไงทักเพจหานะครับที่ Mazda เกษตรนวมินทร์ขายรถยนต์ออนไลน์นะครับ เดี๋ยวแอปเนี่ยก็จะอัพคลิปเลยนะครับไปที่หน้าเพจนะครับ หรือว่าถ้าสนใจส่วนตัวนะครับ อย่าลืมติดต่อแอปนะครับที่ 0813727087 นะแอดไลน์เบอร์เดียวกันได้เลยนะครับ แล้วก็เว็บไซต์ด้วยนะครับ www.mazda เกษตรนวมินทร์ขายรถยนต์ออนไลน์ .com นะครับ โอเค เดี๋ยวลูกค้าเราพาไปดูบรรยากาศรอบๆกันนะครับ นี่เลยเจ้า Mazda 2 อันนี้ก็จะเป็นรุ่น Cab Pop นะครับ เป็นรุ่น Limited นะครับ แล้วก็มีอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่เขาออกมาคู่กันเลย ก็จะเป็นรุ่นRookie นะครับ เดี๋ยวพากล้องตากล้องตามไปเลยไปดู Rookie กันนะครับผม นี่รุ่น 4 ประตูนะครับลูกค้า 4 ประตูเทา Machine Grey ก็มีมาโชว์นะครับ เป็นรุ่น C นะครับ อย่างที่บอกรุ่น C เอกลักษณ์ของเขานี่เลย ล้อเขาจะเป็นสีนะครับ ตามกับสีตัวรถเลยนะครับ ราคาถูกมากๆ ลูกค้าอยู่ที่ 599,000 เท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวพาไปดูอีกหนึ่งรุ่นที่เป็น Limited ก็คือเจ้า Rookie Drive นะครับ Rookie เนี่ยปกติจะเห็นกันเป็นสีฟ้า Air Stream Blue ใช่ไหมแต่อย่างนี้ วันนี้นะครับที่งาน Motor Show ของเรามาโชว์เลยจะเป็นรุ่น Rookie แต่เป็นสีเทา Poly Metal Grey หรือว่าเทานมนั่นเอง ซึ่งหายากมากๆนะพาตากล้องไปดูเลยนะครับ นี่อย่างที่บอก trim เขาจะเป็นสี ส้มนะครับ สลับกับตัวรถนะครับ wrap หลังคาด้วยนะครับ สวยงามมากถ้าเป็นสี Air Stream Blue เนี่ยหลังคา wrap เขาจะเป็นสีขาว แต่ว่าถ้ามาเทา Poly เนี่ย wrap เขาจะเป็นสีดำนะครับ บอกเลยว่าแอปก็เพิ่งเคยเห็นครั้งที่ 2 เห็นครั้งแรกเนี่ยงานเปิดตัวที่สยามนะครับ แล้วก็มาเห็นอีกทีหนึ่งก็ที่งาน Motor Expo ลูกค้าที่แวะเข้ามานะครับ อย่าลืมเรามาดูตัวนี้ได้นะครับ ผมชอบมากนี่ เจ้า Rookie Sport Hatchback 5 ประตูนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ CX-3 กันบ้างท่านผู้ชม CX-3 รุ่นนี้นะครับแอปก็เคยเพิ่งส่งมอบให้กับลูกค้าไปเมื่อต้นเดือนเองนะครับ เป็นรถอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ยอดฮิตมากๆนะครับ ก็ CX-3 รุ่น Sport Lux เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของ CX-3 เลยนะครับ ราคาเขาอยู่ที่ 970,000 บาทนะครับผมก็มาในเรื่องของระบบความปลอดภัยจัดเต็มให้เลยนะครับ ลูกค้าที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมเข้ามาชม CX-3 ได้นะครับ ก็มีจอดอยู่โชว์แล้วก็เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับอ่ะถัดขึ้นมานิดนึง รถในตำนานนะครับซีดาน 4 ประตูก็คือรุ่น Mazda 3 นะครับ Mazda 3 รุ่นนี้ก็จะเป็นสี Platinum Cross นะครับสียอดฮิตอีกหนึ่งสีนะครับเป็นสีที่เรียบหรูดูง่ายนะครับแล้วก็ดูเป็นผู้ใหญ่นะครับลูกค้าที่ดูแคมเปญ Mazda 3 อยู่ก็บอกเลยว่าส่วนลดตอนนี้ก็จัดเต็มให้เลยนะครับก็มีมาโชว์อยู่ด้านหน้าเลยนะครับเจ้า Mazda 3 นะครับก็เดี๋ยวจะมีรุ่นแฮชแบ็กเข้ามาอีกนะครับแฮชแบ็กน่าจะจอดอยู่ข้างหลังเดี๋ยวถ้าเดินผ่านก็เดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศรูป Mazda 3 แฮชแบ็กมาให้ดูนะครับ อีกหนึ่งรุ่นนะครับลูกค้ารุ่นที่ยอดฮิตที่สุดของ Mazda แล้วก็เจ้า CX-30 นะครับโปรดีๆ CX-30 ก็มีให้แบบจัดเต็มให้เลยนะครับลูกค้าสามารถเข้ามาถาม Sale App ได้เลยนะครับทักสอบถามที่เพจ Mazda ของเราได้นะครับส่วนลดจัดเต็มต้อนรับงาน Motor Show ปี 2024 เลยนะครับกล้องเข้ามาเลยครับ อันนี้ที่จอดอยู่เป็นสีเทา Machine Grey นะครับภายในเป็นสีแดงนะครับอย่างที่บอกก็เป็นรุ่น Carbon Edition เป็นรุ่นพิเศษรถยังมีพร้อมส่งมอบอยู่นะครับท่านผู้ชมเทา Machine Grey นะครับภายในสีแดงนะครับเดี๋ยวเปิดให้ชมดูแป๊บหนึ่งนะครับเผื่อทุกท่านจะอาจจะคิดถึงนะครับจัดเต็มอยู่แล้วนะครับ Mazda CX-30 นะครับลำโพง Bose นะครับเบาะปรับไฟฟ้านะครับ Generation ใหม่ของ Mazda แล้วก็ ระบบความปลอดภัยจัดให้เต็มอยู่แล้วนะครับสำหรับ CX-30 นะครับ อ่ะมาเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันบ้าง แถวนี้บอกเลยว่าที่อยู่ด้านหน้าของบูธนะครับก็จะเป็น CX-30 เรียงลงไปลึกเลยครับไม่ว่าจะเป็น Carbon Edition นะครับหรือจะเป็นรุ่น C นะครับรุ่นเริ่มต้นก็มีซึ่งเป็น สีขาวนะครับจอดอยู่ด้านนี้เลยนะครับรุ่น C ก็มีตัวอย่างให้ดูนะลูกค้าที่อยากจะขับรุ่นเริ่มต้นนะครับในงานเรามีให้ลูกค้าได้ดูกันนะครับอ่ะเราไปดูด้านหลังถัดไปก็เป็นตัวสีเทานม Pearly Mantle Grey นะครับอันนี้ก็เป็นรุ่นธรรมดาที่เป็น SP ไม่ใช่ Carbon Edition นะครับมีจอดอยู่ให้ดูเลยนะครับตามมาเลยครับ นี่ Mazda 3 5 ประตู มาอยู่จอดอยู่ตรงด้านท้ายนะครับเป็นสี เทานมนะครับซึ่งเป็นรุ่น Carbon Edition Mazda 3 Carbon Edition ก็ยังมีพร้อมส่งมอบอยู่นะลูกค้านี่ใครอยากได้นะครับมาดูส่วนลดแล้วก็จัดเต็มให้เลยนะครับแล้วก็ CX-3 จอดอยู่ตรงนี้อีกหนึ่งรุ่นนะครับ รุ่นนี้น่าจะเป็นรุ่นตัวของ Comfort นะครับ Comfort ราคาอยู่ที่ 900,000 บาทนะครับก็ลองท็อปลงมาจาก Sport Lux นะลูกค้าก็มาจอดอยู่นะครับเป็นสีเทา Machine Grey นะครับเดี๋ยวแอปพาไปดูรุ่นพี่ใหญ่กันบ้างนะครับเจ้า CX-8 CX-5 อยู่ด้านซ้ายนะครับเดี๋ยวไปติดตามชมกันครับ รุ่นพี่ใหญ่กันบ้างนะครับถ้าเราหันหน้าเข้าหาบูธนะครับขวามือสุดนะครับรุ่นพี่ใหญ่เขาจะเป็นรถ SUV ขนาดใหญ่แล้วนะครับก็จะเป็นรถ CX-5 และ CX-8 นะครับ CX-5 ที่เห็นอยู่ด้านหลังนะครับก็เป็นรุ่น SP นะครับเป็นรุ่นท็อปแล้วนะครับเป็นสีขาวนะครับอย่าลืมลูกค้า CX-5 นะครับแอปเคยทำคลิปเอาไว้ก่อนหน้านี้เปรียบเทียบไว้ให้แล้วนะครับบอกเลยว่าส่วนลดจัดเต็มมากๆนะครับอย่าลืมนะครับถ้าใครที่ไม่ได้มาขี้เกียจมาในงานนะครับทักสอบถามหาเพจเราได้เลยหรือโทรหา Sale App ได้โดยตรงเลยนะครับเดี๋ยวกล้องหมุนกลับมารุ่นพี่ใหญ่สุดแล้วนะครับ ก็เป็นเจ้า CX-8 นะครับนี่พาชมก่อนใครเลยลูกค้า รับรองที่ไหนยังไม่ได้ทำคลิปแน่นอนนะครับ เพจเราแล้วก็ช่อง APP SKYACTIV นะครับ พาทุกท่านมาชม บูธรถยนต์ Mazda กันก่อนใครเลยนะครับเดี๋ยวเราดูคันนี้เลยคันนี้มีคนอยู่เนาะ CX-8 ก็จอดอยู่บนแท่นนะครับ อยู่ด้านซ้ายสุดนะครับของบูธนะครับ ก็มีทั้งสี Platinum Cross ที่จอดอยู่แล้วก็สีเทานมนะครับ จอดอยู่บนแท่นเลยนะครับ มีให้ลูกค้าได้ลองนั่งกันนะครับ ทั้งรุ่น 6 ที่นั่งนะครับ แล้วก็มีรุ่น 7 ที่นั่งนะครับอยู่นะครับ จอดอยู่นะครับผมแคมเปญดีๆ CX-8 ก็ยังมีอยู่นะลูกค้าลองเข้ามาดูนะครับ มาสอบถามนะครับ ส่วนลดแล้วก็การดูแลหลังการขายได้นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปกันเลยว่าจะไปดูอะไรกันดี เอาละครับ ก็ถึงรถไฮไลท์ของเรานะครับ ที่จอดอยู่ตรงรถที่ยังไม่ได้เปิดตัวเนี่ย ที่อยู่ข้างๆเวทีเลยลูกค้าก็เป็นนี่เลยที่ลูกค้าอยากดูกันมากก็คือเจ้า BT50 ท่านตัวใหม่นี่เองนะครับผมเป็นเครื่องยนต์ 3.0 นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ 6 speed นะครับลูกค้าค่าตัวเดี๋ยวผมขอดูก่อนว่าค่าตัวคันนี้อยู่ที่1,172,000 บาทนะครับ เป็นสีใหม่ด้วยลูกค้า แล้วพาไปดูความแตกต่างนะ BT ที่เราจัดโปรลดราคากันเยอะๆอ่ะอันนั้นก็เป็นรุ่นเก่าอ่ะนะครับ แต่ว่ารุ่น Edition ใหม่แล้วเกียร์ออโต้ที่ทุกท่านถามหามีมาแล้วนะครับ มาดูเริ่มต้นเลยนะครับ ด้านหน้าเนี่ย ตอนแรกรวมๆมันอาจจะดูเหมือนไม่ได้เปลี่ยนแปลงใช่ไหมแต่ว่าสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปเลยนี่กระจังหน้า Signature Wing เขาทำมาเหมือน generation ของ CX-3 ตัวใหม่แล้ว นี่เป็นสีดำเงา Piano Black เลยนะครับ กรอบกันชนล่างก็จะเป็น Piano Black นะครับ ตัดกับสีรถเนี่ยบอกเลยว่ามันดุดันขึ้นนะครับ มาพร้อมระบบความปลอดภัยจัดเต็มมากลูกค้า บอกเลยเรื่องระบบไฟหน้าระบบ safety ต่างๆนะครับ ระบบช่วยเบรกอะไรพวกนี้มีมาให้เลยนะครับผมแล้วก็ในเรื่องของตัวของกรอบกระจกนะครับ กรอบกระจกนี่ลูกค้าก็จะได้เป็นสีดำนะครับ ตัดกับสีตัวรถนะครับ แล้วก็ซุ้มล้อ เป็นสีเงา gloss black ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งรุ่นเก่าๆก็จะเป็นสีดำเงาใช่ไหมรุ่นใหม่เนี่ยเปิดตัวมาคล้ายๆพวกเจ้า CX-3 นะครับ รุ่นใหม่เนี่ยมาแล้วนะครับ เป็นสีดำแบบ gloss black แม็กแบบรมดำเลยกับบันไดข้างก็แบบสีดำนะครับ มือจับประตูก็ยังเป็นสีดำ gloss black สลับกับตัว ของสีรถให้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแอบเปิดดูด้านในนิดนึงลูกค้า บอกเลยว่าเห็นกัน ครั้งแรกเหมือนกันนะครับ พี่ว่ากล้องน่าจะไปด้านนู้นดีกว่าเลยครับอ้อมไปด้านนู้นเลยนะครับ เราจะถ่ายแบบ real ๆกันไปนะครับ ลูกค้า เพราะว่าคนค่อนข้างที่จะเริ่มเข้ามาเยอะกันแล้วนะครับ เดี๋ยวให้กล้องเปิดประตูเข้ามานะครับ trim ด้านในลูกค้าบอกเลยว่ารุ่น SP Auto นี่ เป็นสี two-tone แล้วนะครับ เบาะหนังแท้นะครับ สี two-tone นะครับ ซึ่งคันนี้นะครับก็จะมาเดินตะเข็บเป็นสีแบบ คล้ายๆ แบบน้ำตาลอ่อนนะครับ สลับกับสีเทานะครับ เทาม่วงๆนิดนึงนะครับ แล้วก็ตัวเบาะเนี่ยจะเป็นสีเบจด้วยนะครับ หน้าจอแบบสัมผัสได้นะครับพวงมาลัย multifunction แล้วก็มีนี่ด้วยรักษารถให้อยู่ในเลนแล้วก็มี รักษาระยะห่างได้มี cruise control ให้นะครับ ภายในบอกเลยว่า พรีเมียมจริงๆ ลูกค้าแล้วก็ลูกค้าที่กำลังมองหารถกระบะที่เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ตอนนี้ Mazda เปิดตัวแล้วนะครับ แล้วก็ APP SKYACTIV พามาชมแบบสดๆเลยนะเดี๋ยวเปิดดูด้านหลังเลย อย่างที่บอกรุ่นนี้เป็นรุ่น 4 ประตูนะครับ 4 ประตูที่ด้านหลังนะครับ อารมณ์นะครับคล้ายๆเดิมนะครับ ลูกค้ามีที่วางแขนให้มีแอร์หลังให้นะครับ มีที่ใส่แก้วน้ำให้ด้วยนะครับ มีที่แขวนนี่เหมือนเดิมเลยนะครับ เหมือนเดิมกับรุ่น SP นะครับนี่ ยังไงไว้มีโอกาสนะลูกค้ารถตัวอย่างถ้าเกิดเขาเอาเข้ามาที่โชว์รูมเดี๋ยวแอปทำรีวิวให้ดูแบบเต็มๆนะครับ วันนี้เรามาดูแบบโดยรวมกันก่อนนะครับ มาดูพื้นที่ด้านหลังบ้าง ตัวด้านหลัง ก็จะมีชุดแต่งตัวนี้เพิ่มขึ้นนะลูกค้านี่ครับ เป็นตัวกรอบด้านบนนะครับ เสริมความแข็งแกร่งให้กับรถนะครับ แล้วก็ตัวด้ามจับ ของ ฝาท้ายนะครับ BT ก็ยังเป็นตัว Gloss Black ให้อยู่เลยนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งไฮไลท์นะครับ อย่างที่ผมบอกไปแล้วตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ ก็คือเจ้านี่เลย Mazda 6 นะครับ ซึ่งจอดอยู่ที่ตรงหน้าบูธของเราเลยนะครับ ใครเดินผ่านไปเดินผ่านมานะครับ ก็จะเห็นรถ Mazda 6 นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นใหม่ที่เปิดตัวไปเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับ ซึ่ง APP SKYACTIV นะครับ ก็เคยทำคลิปรีวิวรถ Mazda 6 คันนี้ไปแล้วนะครับ แต่ว่าลูกค้าที่ยังอยากที่จะเข้ามาชมในงานอยู่นะครับ ก็สามารถเข้ามาชมได้ที่งานเลยนะครับ ซึ่งรถเนี่ยจอดอยู่หน้าบูธเลยนะครับ อยู่บนสแตนเลยนะครับ เดี๋ยวพาเข้าไปดูภายใน คร่าวๆกันนะครับ ว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับ ราคาเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเปิดตัวอีกทีหนึ่งลูกค้าว่าจะเป็นราคาเดิมไหมนะครับ ราคาก็ประมาณ 2 ล้านกว่านะครับ ลูกค้าสีอ่ะเบื้องต้นอ่ะที่มีให้เลือกนะครับ ตอนแรกที่เปิดตัวมานะครับ ก็จะมีสีแดงนะครับ แล้วก็สีขาวนะครับ แล้วก็กุญแจเนี่ยเขาก็จะตามกับเดียวกับสีตัวรถเลย ซึ่งเราเคยรีวิวไปแล้วนะครับ คลิปก่อนหน้านี้นะครับ เนี่ยครับภายในก็เป็นประมาณนี้เลยลูกค้าก็จะเป็นสีเบจนะครับ สวยงามมากแล้วก็จะมีตัว Anniversary 20 ปีนะครับ อยู่บนหัวเบาะนะครับผมภายในนะครับดูแบบพรีเมียมสุดๆนะครับ เหมาะกับกลุ่มลูกค้านะครับที่แบบเป็นผู้บริหารนะครับ แล้วก็ผู้ที่แบบเป็นแฟนพันธุ์แท้ของ Mazda จริงๆนะครับ ก็ถ้าใครชอบจริงๆนะครับ ก็สามารถมาจับจองที่งานนี้ได้เลยนะครับ Mazda ก็เปิดให้จองเช่นเดียวกันนะครับ ภายในโดยสารก็ประมาณนี้นะลูกค้า เพราะว่าตอนนี้ เขาจะ ปิดตัวตรงนี้แล้วนะครับ อาจจะให้ดูได้ไม่นานมากนะครับ เดี๋ยวพามาดูตรงด้านหลังบ้างนะครับ ด้านหลังก็ เป็นเครื่องยนต์ SkyActiv G เหมือนเดิมนะครับ เป็นเครื่องยนต์ใหม่ของ Mazda แล้วนะครับ ก็มาในสีเนี่ยผมบอกเลยสีแดงมันเป็นแดงแบบแดงเลือดหมูนะครับ แดงจะไม่เหมือนกับแดง Mazda ทั่วไปนะครับ ลูกค้า ก็ยังไงลองเข้ามาชมดูในงานนะครับ เข้ามานั่งสัมผัสลองดู feeling ด้านในได้นะครับ ว่าความพรีเมียมของ Mazda 6 เนี่ยของเขาเนี่ยบอกเลยว่าพรีเมียมจริงๆนะครับ ลูกค้าที่ชอบจริงๆนะครับ สนใจมาจองในงานได้เลยนะครับ มาถึงมุมที่ผมชอบมาก ๆ ลูกค้า ถ้าใครเดินมาที่บูธ Mazda แล้วนะครับ ตรงข้าง ๆ เวทีนะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ จะมีมุมมุมหนึ่งนะครับ ที่เขาเขียนว่า The Memorable Love of Car นะครับ ซึ่งเป็นฉากหลังเนี่ยจะเป็นรถโมเดลเล็ก ๆ เป็นของ Mazda เรียงกันอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ใครผ่านมาอย่าลืมแวะมาชมนะครับ แล้วก็จะมีรถที่บอกเลยว่าเป็นรถ sport roadster ที่ดีที่สุดของ Mazda แล้วก็เป็นรถในฝันของทุกท่านนะครับ มาจอดอยู่ในงาน Motor Expo ครั้งที่ 45 นี้แล้วนะครับ ก็คือนี่เลยเจ้า MX-5 นะครับ เป็นสีที่แบบสีคล้ายๆทรายนะครับ ก็จะเป็นสีแบบสีน้ำตาลนะครับ ลูกค้านี่เลย แต่ว่าใครเข้ามานะครับ ก็สามารถลองเข้ามาวนดูได้นะครับ ซึ่งรายละเอียดต่างๆนะ ลูกค้าเราก็อาจจะไม่ได้รู้รายละเอียดเกี่ยวกับ MX-5 มากนะครับ ต้องขออภัยนะครับ แต่ว่าลูกค้าที่แวะเข้ามาในบูธของ Mazda นะ อย่าลืมเข้ามาชมนะครับว่า MX-5 นะครับ รุ่นล่าสุดของเรานะครับ สวยงามเพียงใดเนาะเดี๋ยวดูด้านหลังนี่ ด้านหลังก็จะอยู่ประมาณนี้เลยนะครับ เท่มากๆลูกค้า เป็น the best ของรถ roadster ที่ Mazda เนี่ย ทุกคนนะใฝ่ฝันอยู่แล้วนะครับ ก็จะจอดมาโชว์ในงานนี้ด้วยนะครับ และนี่แอปก็นั่งอยู่ที่ด้านหลังของบูธของรถยนต์ Mazda นะครับ สถานที่ตรงนี้นะครับ เป็นสถานที่ลูกค้าทุกท่านนะครับ จะเข้ามานั่งแล้วก็จับจองกับแอปนะครับ ยังไงคลิปทั้งหมดที่ทำไปนะครับ ก็เป็นบรรยากาศนะครับ โดยรวมของบูธรถยนต์ Mazda ของงานมอเตอร์โชว์ปี 2024 นี้นะครับ อย่าลืมนะครับ งานจัดวันที่ 27 มีนาคมจนไปถึงวันที่ 7 เมษายนนะครับผมปี 2004 นี้นะครับผมยังไงลูกค้าสนใจรถ Mazda ทุกรุ่นนะครับ ทั่วประเทศเลยนะครับ ใครที่ไม่ได้มานะครับ สามารถโทรหาเซลล์แอปได้นะครับ 0813727087 add ไลน์และทักเบอร์เดียวกันได้เลยนะครับผมแล้วก็ www.mazda เกษตรนวมินทร์ขายรถยนต์ออนไลน์ .com นะครับผมแล้วก็ลูกค้าสนใจแคมเปญนะครับในเพจของ Mazda เกษตรนวมินทร์ขายรถยนต์ออนไลน์นะครับก็อย่าลืมทักหาเพจเราด้วยนะครับผมพบกับแคมเปญดีๆนะครับที่คุ้มนะครับเหมือนกับมอเตอร์โชว์เลยนะครับยังไงทักมาสอบถามกันได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับเซลล์แอปขอลาไปก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะไปเก็บภาพบันทึกนะครับงานเปิดตัวรถยนต์ Mazda รุ่นใหม่กันนะครับผมก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งกด Subscribe ที่ช่อง APP SKYACTIV ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
In welcoming Mr. Tadashi Miura, the President of Mazda Sales Thailand. A round of applause, please.
สวัสดีครับ So may I Oh, okay. Key of this Mazda MX-30 e-Skyactiv REV is the rotary engine which works as a generator with the 830 cc. The lithium-ion battery has capacity over 17.8
The President of Mazda Sales Thailand.
kilo.
เอาละค่ะทุกท่านค่ะและต้องบอกเลยนะคะว่าในงานครั้งนี้อย่างที่ท่านประธานได้กล่าวไว้ค่ะว่าบูธ Mazda ของเราสำหรับงาน Motor Show มีอะไรที่พิเศษเกิดขึ้นอย่างมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแนะนำเทคโนโลยีของเราค่ะ ซึ่งทุกท่านได้เห็นแล้วนะคะว่าบูธของเราในโชว์มอเตอร์โชว์ในปีนี้ค่ะก็มีการเปลี่ยนคอนเซ็ปต์ไปนะคะ แล้วก็เรียกว่ามีความอบอุ่นเป็นกันเองมากยิ่งขึ้นค่ะกับแนว